เรื่องราวเหตุการณ์ที่กองกำลังทหารของกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากเข้ามายึดพื้นที่บริเวณช่องบกตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญในช่วงหลายวันที่ผ่านมาผมก็พยายามเกาะติดข้อมูลข่าวสารแล้วก็เมื่อวันที่ผ่านมาก็คือวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่โดยมีท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะครับก็เดินทางไปต้อนรับนะครับจากนั้นก็มีการร่วมประชุมมีการหารือนะครับจากนั้นนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับก็ออกมาแถลงข่าวบอกว่ากองกำลังทหารของเขมรของกัมพูชาเนี่ยมันได้รุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามากว่า200 เมตรจริงว่าอย่างนั้นแต่นายภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะครับก็ยังไปออกตัวอีกเหมือนเดิมนะครับบอกว่ากองกำลังทหารของกัมพูชาที่รุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามากว่า200 เมตรเป็นการเข้ามาในพื้นที่โนแมนแลนด์ว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องในโลกโซเชียลเนี่ยเขาก็ไม่พอใจอีกก็ทำให้ทัวร์ลงอีกนะครับไม่แน่ใจว่าทำไมนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับจึงมีความพยายามเหลือเกินพี่น้องท่านมีความพยายามเหลือเกินที่จะไปปกป้องไปให้ท้ายฝ่ายกัมพูชานะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านไปมีผลประโยชน์นะครับในเรื่องใดกันแน่แต่ว่าทุกครั้งที่ท่านออกมาแถลงข่าวเนี่ยท่านก็จะพูดไปในแนวที่ว่าไม่อยากมีเรื่องไม่อยากให้มันมีการสู้รบมันจะทำให้เศรษฐกิจพังพินาศประมาณนี้แต่ว่าทางฝั่งของกัมพูชาเขาไม่ได้สนใจในเรื่องนี้นะครับเขามีการวางแผนกว่า5 เดือน มีการวางแผนที่จะยึดแผ่นดินไทยนะครับหลังจากที่นายภูมิธรรมเวชยชัยเข้าไปที่ช่องบกเนี่ยทางฝั่งของกัมพูชานะครับไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชารวมทั้งฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยเขาก็ออกมาพูดนะครับบอกว่าจะมีการประชุม JBC ในช่วงวันที่ 14 มิถุนายน 2568 ที่จะถึงเนี่ยเขาจะไม่ร่วมประชุมเขาบอกว่า จะเดินหน้าฟ้องศาลโลกอย่างเดียวเขาจะยึด1ช่องบกเขาอ้างว่าเป็นของเขา2ปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายซึ่งผมก็เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังบอกว่าทางฝั่งของเขมรของกัมพูชาเนี่ยเขามีเจตนาที่จะยึดปราสาทตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายช่องบกเนี่ยเป็นของเขานะครับหลายๆช่องเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ข้อมูลข่าวสารที่ลุงนนท์ได้รับจากแหล่งข่าวเนี่ยมันชัดเจนชัดถ้อยชัดคำว่าทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยมีเจตนาที่จะยึดพื้นที่ของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะ4จุดที่ผม ได้เล่าพี่น้องได้ฟังก็คือกลุ่มปราสาทตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายแล้วก็ช่องบกนะครับอันนี้เขามีความพยายามเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งเขาก็แถลงข่าวในพื้นที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมุ่งหน้าไปฟ้องศาลโลกอย่างเดียวเขาจะไม่มีการพูดคุยในเรื่องข้อพิพาทเขาจะยึดอย่างเดียวพี่น้องนะครับซึ่งเรื่องนี้ขณะนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับก็เริ่มตีข่าวผมคาดว่าในช่วงเย็นของวันนี้นะครับสถานีโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยก็คงจะมีการประโคมข่าวก็คงจะมีการนำเสนอสื่อหนังสือพิมพ์สื่อโซเชียลเนี่ยนะครับก็คงจะมีการหยิบยกนำเรื่องนี้นำมาพูดนำมาคุยคลิปที่แล้วที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังว่า กัมพูชาเนี่ยนะครับเขามีการวางแผนนะครับมีทั้งหมดประมาณ11ข้อได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสั่งให้หน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆในพื้นที่เนี่ยสะสมพวกเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์พวกนี้นะครับจากนั้นมีการเดินทางไปที่ประเทศจีนมีการไปพูดไปคุยกับประธานาธิบดีของจีนนะครับไม่แน่ใจว่าไปตกลงไปเขาเรียกว่าทำ MOU ร่วมกันอะไรบ้างอันนี้เราไม่รู้นะครับแต่นะครับขณะนี้มีการเรียกประชาชนคนของกัมพูชาเนี่ยให้มาเกณฑ์ทหารมีการฝึกยุทธวิธีนะครับพวกเด็กหนุ่มเด็กวัยรุ่นพวกนี้คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาเรียกมานะครับผู้หญิงเนี่ยนะครับเขาก็เรียกมาฝึก ยุทธวิธีทางทหารฝึกเสร็จแน่นอนเขาต้องส่งมาที่ตะเข็บชายแดนไทยเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับตามตะเข็บชายแดนตอนนี้พึงระวังด้วยเพราะว่ามีข้อมูลข่าวสารว่าในพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนที่ผมกำลังพูดกำลังเล่าเนี่ยนะครับในแต่ละวันเนี่ยมีทหารของกัมพูชาพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เคลื่อนที่เคลื่อนกำลังออกลาดตระเวนในพื้นที่ค่อนข้างที่จะถี่นะครับซึ่งผมก็มีภาพให้พี่น้องได้ดูแล้วเมื่อคลิปที่แล้วว่าทหารของกัมพูชาตอนนี้นะครับเขาเดินเพ่นพ่านตามป่าตามภูเขาแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารที่ผมได้เห็นในคลิปว่าทหารของกัมพูชาเนี่ยได้ลุกล้ำเข้ามาจากนั้นทหารพรานของฝ่ายไทยเนี่ยก็บอกว่าไหนบอกว่าจะไม่ขึ้นมาทำไมลุกเข้ามาในดินแดนไทยอีกแล้วนะครับเรื่องนี้มันไม่มีข้อยุตินะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีเสียงปืนดังแน่นอนถามว่าทางฝั่งของไทยเนี่ยพร้อมไหมนะครับอันนี้นั่งยันนอนยันยืนยันชัดเจนว่าฝ่ายไทยเนี่ยไม่ยอมแน่พี่น้องเขาไม่ยอมแน่มีการวางแผนเต็มที่พี่น้องพร้อมที่จะบวกกับทหารของเขมรส่วนทางฝั่งของเขมรเนี่ยก็เหมือนว่าเฮ้ยได้ยาดี ยาดีที่ว่าก็คือได้รับมอบอาวุธยุทโธปกรณ์จากทางฝั่งของจีนนะครับก็อยากจะบวกกับทหารไทยไม่แน่ใจว่าทางฝั่งของจีนเนี่ยนะครับไปมีเอี่ยว ไปผู้ที่จะสนับสนุนกัมพูชาหรือไม่แต่การเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวในรอบ5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันชี้ชัดนะครับว่าทางจีนเนี่ยอาจจะมีเอี่ยวด้วยนะครับมีเอี่ยวในการสนับสนุนให้ทหารของกัมพูชาเนี่ยรบกับทหารไทยนะครับอันนี้ถามว่าหน่วยข่าวความมั่นคงเขารู้ไหมนะครับหน่วยข่าวความมั่นคงเนี่ยเขารู้อยู่เต็มอกพี่น้องว่าทางฝั่งของกัมพูชาของเขมรเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่มีการเคลื่อนไหวอย่างไรมีการยุยงปลุกปั่นประชาชนคนของเขาอย่างไรนะครับตามข้อมูลที่ผมได้เห็นขณะนี้ในพื้นที่อาณาเขตของประเทศกัมพูชาเนี่ยมีการนะครับระดมพวกข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋อง เต็มพิกัดพี่น้องนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยก็เต็มพิกัดถามว่าของฝ่ายไทยเต็มพิกัดไหมนะครับก็ต้องบอกพี่น้องว่าทหารของฝ่ายไทยเนี่ยเต็มพิกัดนะครับพอพูดมาถึงตรงนี้นะครับผมอยากจะกู่ก้องร้องตะโกนถึงพี่น้องทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยที่ได้ลาออกจากราชการไปแล้วเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ตามแต่นะครับวันนี้หากมันเกิดการสู้รบจริงๆเนี่ยขอเชิญชวนพี่น้องทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนะครับเรามาร่วมมือกันมาจับมือกันปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเราอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงปีพุทธศักราช 2521 ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับพวกเราไปกอดคอรบร่วมกันมาปราบผู้ก่อการร้ายผกคในหลายยุทธการจากนั้นขยับเข้าไปนะครับเพราะว่ามีกองกำลังทหารเวียดนามได้เคลื่อนกำลังเข้ามายึดอาณาเขตของประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกชายแดนด้านจันทบุรีตราดนะครับก็มีกองกำลังทหารของเวียดนามเคลื่อนกำลังเข้ามาพี่น้องทหารพรานหน่วยนาวิกโยธินทหารหน่วยนาวิกโยธินนะครับก็เคลื่อนกำลังเข้าไปปราบปรามไปกวาดล้างผลักดันให้ทางทหารของเวียดนามเนี่ยถอยออกจากอาณาเขตของประเทศไทยในส่วนของพื้นที่กองทัพภาคที่2พี่น้องจำได้ไหมนะครับในวันที่กองกำลังทหารเวียดนามเคลื่อนกำลังเข้ามาที่ช่องพระบาลัยบ้านสำโรงเกียรติอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษตอนนั้นพวกเราก็เคลื่อนกำลังไปนะครับยุทธการที่มันหนักๆสุดๆโหดๆเหี้ยมๆที่สุดยุทธการช่องบกพี่น้องจำได้ไหมนะครับเราร่วมมือเราร่วมแรงเราร่วมใจกันปราบปรามผลักดันเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีกองกำลังทหารของเวียดนามที่เนิน408ช่องบกเนิน500เนิน382พวกนี้นะครับจนได้รับชัยชนะนะครับซึ่งขณะนั้นกองกำลังทหารของเขมรของกัมพูชาเนี่ยได้เคลื่อนกำลังขึ้นมาแต่เมื่อมันรบจบเสร็จเรียบร้อยทหารของกัมพูชาของเขมรเนี่ยมันไม่ยอมถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่แต่ว่าวันนี้นะครับกลับรุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยบริเวณช่องบกนะครับจากนั้นผู้นำของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนะครับนายฮุนมาเน็ตหรือว่าฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชารวมทั้งผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาเนี่ยประกาศกล้องเลยบอกว่าจะเดินหน้าฟ้องศาลโลกยึดปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนปราสาทตาควายแล้วก็ช่องบกเป็นของเขาเพราะฉะนั้นนี่คือการประกาศสงครามนะครับผมขอเชิญชวนพี่น้องทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยแล้วก็พี่น้องอดีตนักรบดำทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะอยู่ค่ายปักธงชัยหรือกรมทหารพรานต่างๆเดี๋ยวเราไปร่วมกันเราไปเจอกันเราไปแสดงพลังนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยก็เหมือนกันนะครับหากได้ยินเสียงของผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับในวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ที่จะถึงให้พวกท่านมุ่งหน้าไปที่ กรมทหารพรานที่ 23 ค่ายสิงห์ดำอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเราไปรวมพลังกันที่นั่นพี่น้องท่านใดไปไม่ถูกนะครับปักหมุดเลยนะครับ GPS เขียนเลย กรมทหารพรานที่ 23 ค่ายสิงห์ดำอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่น พี่น้องไปเจอกันที่นั่น ไปเพื่อให้ทหารของกัมพูชาเนี่ยได้เห็นพลังของพวกเรา เพราะฉะนั้นนาทีนี้พวกเราอย่านิ่งเฉยอย่าละเลย ประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่ของผมคนเดียว แต่ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้น 13 มิถุนายน 2568 เราไปพบกันที่ค่ายทหารพรานกรมที่ 23 ค่ายสิงห์ดำอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ แล้วเจอกัน